อก 52 เป็นผ้าจอร์เจียเนื้อนิ่มมากค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ เซตนี้มี 3 สี สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเขียวค่ะ ตัวละ 390 บาทเท่านั้นค่ะ แขนประมาณ 4 ส่วนนะคะ อก 52 ผ่าชายสะโพกค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะติดสะโพกนะคะ เป็นทรงแขนตรงนะคะ ผ่าชายสะโพกค่ะ สะโพก 54 ค่ะ เป็นผ้าจอร์เจียเนื้อนิ่ม ใครที่ชอบชีฟอง ผ้าบางเบา แต่เนื้อทึบ ใส่แล้วไม่ต้องใส่ซับในนะคะ ไม่โป๊ค่ะ ผ้าค่อนข้างทิ้งตัวมีน้ำหนัก ใครไม่ชอบใส่ซับในก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ